แฟนอินเตอร์โหวตถล่มทลาย ให้สาวคนนี้คว้าแชมป์นางเอกไทย วงการละครไทยทุกวันนี้ นอกจากแฟนละครชาวไทยแล้ว ยังมีผู้ชมทั่วทุกมุมโลก แม้จะยังไม่ใช่กลุ่มใหญ่โต เทียบเท่าแฟนซีรีส์เกาหลี แต่ก็ถือว่าเติบโตขึ้นทุกวัน ล่าสุดเว็บเพจ ไทยอัปเดต ดอท อินโฟ ซึ่งเป็นเว็บที่รวบรวมเรื่องราวข่าวสารวงการบันเทิงไทย และนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษ เสิร์ฟให้แฟนๆทั่วโลกได้ติดตามอัปเดต ได้จัดทำโพลที่มีชื่อว่า สิบ อันดับนางเอกละครในดวงใจ ออกมาให้แฟนๆทั่วโลกได้ร่วมลงคะแนนโหวตกัน ซึ่งล่าสุดมีการประกาศผลออกมาแล้วเรียบร้อย ผลปรากฏว่า นางเอกสาวมุกดานรินทร์รักษ์จากละคร โซ่เวรี มาแรงแซงทุกโค้ง คว้าคะแนนโหวตมากที่สุดกว่า หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบเก้า คะแนน ตามมาด้วยอันดับสอง มารีเบอร์เนอร์ จากเลดี้บันฉ่ำได้ไป สี่หมื่นเจ็ดร้อยสิบสาม คะแนน อันดับสามคือน้ำตาลพิจักขณา ที่ได้คะแนนโหวตไป หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก คะแนน อันดับสี่ คิม คิมเบอร์ลี่ ได้รับคะแนนโหวตไป แปดพันสองร้อยหกสิบหก คะแนน อันดับห้า เก้าสุภัสรา ได้รับคะแนนโหวต เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนน ส่วนอันดับอื่นๆ มีดังนี้ อันดับหก มินพีชญา อันดับเจ็ด พิงพลอยประภาวดี อันดับแปด ทิสาวริธิสา อันดับเก้า พระภัยรมิดา อันดับสิบ เปรียวทัศนียา